พระไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สีขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อเพชร
อ่าก็เชิญนะครับ ตรงนี้
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรขอสิ่งขอพรพระบารมี จากหลวงพ่อมีนะสำนักฤาษีแดงชาติพุทธคุณขอสิ่งขอพร
อ่าก็ อาจจะทำกระทงอะไรก็เชิญนะครับ
ขอบารมีจาก พระเงินพระทองหลวงปู่รวยนวัดสว่างอารมณ์
กระทงไปเลยตรงนี้ กระทงไป
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงขอสิ่งขอพรพระบารมี
กระทงไปต่อข้าวโพดต้นตาล
จากพ่อโตวัดป่าเลไลขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโต
อ่าเจอนะครับก็มาตรงนี้
วัดกลางบางแก้วขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโตวัดหลักสี่ขอสิ่งขอพรพระบารมี
อ่าก็ กระทงนะก็มารับได้ทำบุญได้ตรงนี้ไปรวยไปรวย
จากพ่อโตวัดกริยาขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโตวัดบางพีขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อโสธรขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดเลขทิ้ง
จ้ะ อาจจะทำบุญทอดพระป่า ขอเข้ามากับแม่ทั้งห้า แม่ทั้งห้า
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลมขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดเขาตะเภา
แม่พระเพลิง แม่พระพลายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระทองคราม แม่พระธรณี
ขอสิ่งขอพรพระบารมี
เราขอเข้ามากับแม่ทั้งห้า
จากหลวงพ่อทวดวัดช่างให้หลวงพ่อโสมวัดเจ้าฟ้าชลาลอยเทพเจ้าภาคใต้
ก็เชิญนะครับ จะมาทอดพระป่ากัน
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
จะก็ ทำบุญก็ติดทูปติดทูป
หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขพ่อเอี่ยมพระบาทมัดบางหลวงโพหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงหลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่มพระเจ้าวัดกลางบางแก้วหลวงปู่พระที่ใหม่สุสารามพระบาทพระจอมพระเนตรสว่างนวัดสว่างอารมณ์
ไปที่กระทง นะเพื่อเป็นการขอขมากรรมอโหสิกรรม อ่าเรื่องวางกระทงขอขมากรรม ก็ลอยกระทงนะก็เชิญนะครับ
เทพเจ้าแห่งภาคกลางพระสิงห์พระพรพระบารมีจากครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อเกษมเขมโกเทพเจ้าแห่งภาคเหนือขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อหลวงปู่มั่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงปู่หมุนเทวดาเดินดิน เทพเจ้าภาคอีสานขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพญาคงพญาพานใหญ่หอม พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากมหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปิยะมหาราชเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบทรงเสด็จลงมาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาล เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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  เปิดเงิน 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 เปิดทอง เปิดทอง เปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา เปิดกระเป๋ารับทรัพย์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  ประสิทธิประสิทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิเต
อ่าก็
บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเลิกอธิษฐานเอา
อ่ากระทงกระทงกระทง จะลอยกระทงก็มากลับมาด้านนี้ นะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
กระทงก็กระทงรวยๆก็มารับได้นะทำบุญใส่ตู้ตามศรัทธา
ด้วยอายุวันนาทุขะพละหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียด
อ่าเชิญเลยครับ
จันไรสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ วันที่ ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดีอริตวานาเมตังระเมตาภาทานตาอาวิเคตจิตาภริตังวนาตุสัพเพกาเมจารูเปกิริเสอรัตเตจันตลิเทวิมาเนทีเประเทจะคาเมสลุวนาคหะเนเคหะวัตุวิเคเตภุมาจายันตุเทวาชลาอาลาวิปะเมยาคาพันทัพหนาคาเตทันตาสันทิเกยังมุนีวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสวนากาโลอายัมภัทันตาธรรมัสวนากาโลอายัมภัทันตาธรรมัสวนากาโลอายัมภัทันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานก็ให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขภลาหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจันไลสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันที่ วันที่ ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวยเรื่องด้านบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติทางพ่อญาติทางแม่ญาติทางผัวญาติทางเมียแม่ยานางเรือแม่นางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบินจงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิดรวยไม่รวย รวยไม่รวย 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 รวยไม่รวยนาเปิด มหาเปิดนาเบิกมหาเบิกนาบัดนี้ข้าพเจ้า จะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ทั้งสิบสองภาษาที่ติงสถิตอยู่ในอรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลก ในมาโลกที่ติงสถิตอยู่ในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ดแต่ปทรณีที่ติงสถิตอยู่ในจตุรทิศอาคาทิศสถานที่ที่ติงสถิตอยู่ ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่นาสถานที่แห่งนี้ที่สิงสถิตอยู่ในเทหะสถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ที่สิงสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองทุกจังหวัด จังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาอารามที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศสิบหกทิศที่มีสิบห้าสิบแปดสิบสิบสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิบปรมาณ จะไม่ยิ่งเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กแล้วไกลเมื่อได้ยินเสียงร้องก้องประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกพระองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชบรมพิธี ในพิธีสะเดอกข้อต่อชะตาเสริมมงคลชีวิต อาบน้ำเพ็ญลอยกระทง จงมาเปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี ในพิธีลงตะกรุดจันเพ็ญพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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  ด้วยนะโมพุทธาย ยะเปิดงานเปิดงาน เปิดงาน เปิดงาน เปิดเงิน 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 เปิดทอง เปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา เปิดกระเป๋ารับทรัพย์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 ปราสิทธิปราสิทธิปราสิทธิประทานพรด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอาขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะวลาหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดปัจเนียดจันไรสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันนี้ ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวยด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วพระการพ่อปู่พระยาพ่อท้าววีรันภูพ่อท้าวพนาตูท้าวเวสสุวรรณสุริยะจันทราพระราหู พระพิราบป่าพระพิราบของเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภกลงมา ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปีข้อหลายๆออกไปหายไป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 คงไว้แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล ให้พระมาคุ้มครอง เทวดารักษา แคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาด ตลอดปลอดภัย ตลอดปลอดภัย โชคดี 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 รวยรวยกันทุกคนทุกท่านจะเริญพรอิยาสนากตาพุทธา
ปตา พุ ทธังเจตวามารังตวา
ตั้งใจลูก
จตุสัจจ
ขอบารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โต
ตบังระสังเยปิวิงสุนรา
หลวงพ่อทวด
สวดชินบัญชร
ส ภา หังกราสโย
สามสมเด็จ
ปู่ทวด
พุทธา
สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร
อัตวีสตินายกา
ชินบัญชร
เอ
ที่เก่าแก่ที่สุดก็
ปฏิติตาไม
หลวงพ่อทวด
หังมาตะเกเต
สมเด็จพระโค
มุเนสราติเตปฏิ
สี่ร้อยกว่าปี
ติโต
สี่ร้อยกว่าปี
ไม หังพุทโธธัมโม
สมเด็จพุทธาจารย์โตก็ประมาณ
ทวิโน ช เนสังโฆ
ร้อยกว่าปี
ปฏิ ไมหังอุเร
สมเด็จธงชัยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปี
สัพพคุณา กโลหะตเยเม
หาเรื่อง
โยโตสารีปุโตจตากิ เนโกทานโยปิติภาคัสสิโมคคัลลาโนจวามะเกตากิเนสวเนหังอาตุอานันทราหุโลกาสโกจะมหานาโกอุบาสุวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมา ตะโกเทโรมเหสีจิตวาตะโกโสไมหังคณเนนิจังปฏิทาติคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจอิเมจาตานาราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตติติมหาเทราทิตวันโตทิโนลสานันตาสีละเตเตนะอังคมังเทสุสันติตารัตนังปุระโตอาทิตากิเนเมตโสตกังสัจกังปัจจโตอาทิวาเมอังคุลิมาลกังกันธโมรปริตัญจะอาตานาทิยสุตกังอากาเสสตนังอาทิเสสาปาการสันติตาทินานานาวรสังโยตาตาตาปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญญาตาภาหิราจตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตทินเตจะสาวกโตเมสเกเตนะสกาสัมพุทธปัญจเรทินปัญจรมาจามิวิหารันตังมหิสเรสกาปาเรนตุมังกาเปเตมหาปุริสาสภาหิเตวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะจิโตปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวป ลิโตจรามิจินปัญจเรต
สา
ิ
ธุสาธุสาธุอะตอนนี้จะสวดสบเคราะห์สบเคราะห์อะไรตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตพูดตามภาษา หมอดูทั่วๆไปโหราศาสตร์ทุกคนเนี่ย มีพระ อยู่กับตัวเราเองเนี่ย
ดูเลขฮะเลข
สามองค์
อาจารย์เดือนเพ็ญเลขเด็ดงวดนี้เลยบอกให้หน่อยนะ
หนึ่ง
ยังไม่บอกใครเลยนะเนี่ย
พระประจำวันเกิดหนึ่งองค์ละ
อ่าบอกเป็นรายแรกก่อนเลยนี่
สองพระเสวยอีกหนึ่งองค์สามพระแรกอีกหนึ่งองค์ที่ว่านพเคราะห์โบราณว่ารับพระส่งพระเสริมมงคลชีวิต ทุกคนนะ แต่ถ้าไปดูโหราศาสตร์โหราศาสตร์ก็จะมีพระอยู่กับตัวเราเองในสามองค์ อีกองค์หนึ่งอยู่ อีกองค์หนึ่งไป อีกองค์หนึ่งอยู่อีกองค์หนึ่งไปอยู่กับเราเนี้ย เพราะงั้น <coughs> ธูปในมือเนี่ย ก็คือบูชาพระพระประจำวันเกิดวันอาทิตย์หกดอกจันทร์สิบห้าดอกอังคารแปดดอกพุธกลางวันสิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ดเสาร์สิบพระราหูกลางคืนสิบสองดอก คนที่เกิดจำวันเกิดไม่ได้ก็เก้าดอก นะเดี๋ยวจะไล่วันอาทิตย์ไว้ก่อนนะ แล้วก็พอบอกวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์ก็ไปจุดธูปอธิษฐานแล้วตักที่หน้าศาลเพียงตาเนาะแล้วใครจะอนุโมทนาบุญยี่สิบบาทห้าสิบบาทบูชา ขอสิ่งจากพระขอพรจากเทวดาก็ได้ เสร็จแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมตอนนี้ว่าใครจะบูชาตะกรุดนะก็เอาทีละวันละวันนะใครจะบูชาก็บูชาได้ตะกรุดจันเพนสองร้อยบาทนะใครจะบูชาก็บูชาได้ เอ้าตอนเวลาสวดจบวันอาทิตย์สวดจบทุกคนก็สาธุพร้อมๆกันตอนสวดวันจันทร์ทุกคนก็.